เขาเอาเท้าพอขึ้นรถไปนำ เท้าพ่อเท้ายาไปตัวคอยก็สิเป็นผู้เว้าว่า
ส่วนมากที่ถูกนี่ถูกย้อนเฮาจุดธูปบ่
ไอ้ ค่ากบนั่นเพิ่นซอยตลอดได้หลายค่ะ
ได้เป็นล้านแล้ว
ได้หลาย
<laughs> ได้หลายนะครับท่านผู้ชม
สิพาไปเบิ่งหมองขอโศกขอหยัง
อ๋อครับผมครับครับครับ
เอิ้นเท้านั้นเอิ้นเท้าสองเท้าผู้เจ้าของตน
บ่
อันนี้เพิ่น
กราบสวัสดีครับคุณพ่อกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อนะคะ
เป็น
เอาอันนี้ไปถวาย
ที่ว่าอหย่างกอบพุ่มเจ้าที่
เอาน้ำ
นางขาวนี่เป็นอยู่ที่หน้าของคุณพ่อบ่ครับผม
แมน
กะที่หน้า
อุ้ย ว่าแต่เขาจะถือเขาก็ไปนอนฉลองเป็น3
กะที่หน้าขาวตะกี้บ่
คืน
นางขาวไปนอนประโยชน์นะ
เอาเครื่องเสียงไปนอนฉลองกันอยู่หันเอาหมูไปขายไป
บาวัดมันนะ
หมายความว่าจังไดก็พ่อ
แม่ขาวไปอยู่ไปนอนแถวนั้น
มันไปอยู่ไปนอนแถวนั้น
เออแต่ศาสตร์ตะกี้พูน
แม่น
อ๋อ
แต่โบราณโบราณ
แต่โบราณพ่อแม่เพิ่นบอกสู่ฟังแม่นบอกพ่อ
แม่น
ว่าแม่มีแม่ขาวไปนอนอยู่หัน
แม่ค้าไปนอนพักอยู่หัน
แล้วเพิ่นไปพักอยู่หันว่าจังซะ
แม่น
ว่าแต่มายามใดหันไปยามใดก็ได้นั่นอีนั่นหันไปเมื่อทำพระเจ้า
อ๋อ
แม่น
พุ่นก็ได้อยู่พุ่นได้
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพ่อเด้อมาหาแม่เราเบิ่งแม่เราตอบดีๆ
สอบถามคุณแม่นะคะ
ถามคุณแม่เนาะ
บ่ว่าอันเว้าร้านไผ่ผู้อยู่พุ่นน่ะอยู่กรุงเทพ
ครับผม
ว่าแต่มายามใดมาเอาได้โดด มันมาหันมันก็ขึ้นไปทำพระเจ้าบอนกูบ่เอกอยู่
ค่ะคุณแม่
ครับ
ก็คือ
ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปพุ่นก็ได้อยู่มาแต่พุ่นได้
ค่ะ ก็คือมีชาวบ้านนี่ไปขออยู่บ่อยๆ แต่ว่ามีลูกสะใภ้ของคุณแม่นี่
ของน้าหนิงเพิ่นชื่อหนิง
หนิง
เอาซื้อนิ่ง
น้าหนิงนี่เป็นคนจุดธูปแม่นบ่แม่ที่ว่าที่ได้กู้ทางคู่ครั้ง
แมน แมน
จะมีน้าหนิงนี่ที่ว่ามีโชคมีลาภดูกว่าหมู่
เพิ่น
เออมันมีโสอุ้ยมันได้เทื่อละแสนพุ่นได้หา
นำหน้านางขาวแห่งนี้
เพิ่นเป็นคนมีเส้นนำบ่แม่โอ้ได้เป็นทีละเป็นแสนพุ่นบ่
เออเทื่อน่ะหันได้90,000บ่นี้เทื่อน่ะมันได้สองเทื่อเทื่อหนึ่งก็90,000เทื่อหนึ่งก็60,000เทื่อหนึ่งก็50,000บ่ แต่มันได้มันก็บ่ค่อยมีเงินซื้อเนาะ
ครับ
ไปซื้อลองเบิ่งมันก็ถือ สามโตก็ถือ
สามตัวตรงๆบ่แม่
สามโตตรง
โอ้มื้อนี้แม่สิไปนำอยู่บ่มื้อนี้ไปขอ
ๆบ่ให้พ่อใหญ่ไป
ให้พ่อใหญ่ให้ตาพ่อไปกับน้าหนิงเนาะ
แม่น
ไปเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวประเทืองจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปอยู่ที่ หน้านั่งขาว
แม่น
ดังที่คุณแม่เพิ่นบอกล่ะครับ ประวัติก็คือแต่สมัยโบราณโบราณ
เออแต่สมัยโบราณ
พ่อแม่เพิ่นบอกสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่ามีแม่ชีแม่ขาวเพิ่นไปพักแรมอยู่หัน
เออเพิ่นมาพักอยู่หันตะกี้มันเป็นอันนี้มันเป็นวังน้ำหนองน้ำเป็นกุดน้ำบอกบอยอยู่หนทางหั้นนะมันก็เลยเป็นทางมาแต่ใดเนาะ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็จะเดินทางไปหน้านางขาวเพื่อว่าจะไปติดตาม เอาตัวเลขจากน้าหนิงเนาะครับผมเนาะเพราะว่าน้าหนิงเพิ่นจะไปจุดธูปเสี่ยงทาย พอเที่ยงก็ได้ยิน คนที่เดินทางมานำกันบอกเป็นเสียงเดียวกันกันเบิดครับท่านผู้ชมว่า ถ้าน้าหนิงจุดยามใดถูกยามนั้น ถูกได้เงินเป็นล้านๆโอ้ยได้ยินเสียงบอกแล้วพอเที่ยงสะอ่อนคักครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงกับบ่พลาดโอกาสครับผม ก็จะเดินทางไปกับน้าหนิงเพื่อว่าไปเอาตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รวยไปนำกันเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งพร้อมๆกันว่าน้าหนิงสิให้เลขเด็ดตัวใดมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเป็นแนวทางของงวดวันที่1เมษายนเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อบา
เออบะไหวฉันถือก็สิมาเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้
ครับบนบานศาลกล่าวเพิ่น
เออฉันมันออกมาบัดนี้มันก็บ่ถือที่แล้ว
ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นดีๆแม่นบ่
ก็มาเฮ็ดอีหลีแล้ว <laughs> มาเทรุ่นก็ถือคอก็ได้อีก
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยพ่อผู้ใดเป็นคนไปหูจักว่าเพิ่นให้เลขตัวเลขอยู่หั่น
ก็อีนิ่งนี่แหละครับอีพ้นมันอยู่กรุงเทพพ้น
อ๋อเพิ่นพากันไปขอ
เออ พากันไปขอ <laughs> ชื่อก็อีทเดี๋ยวทั้งอื่นก็ ออกพวกคิดปัญญาเลยไปขออยู่หน้าหัน
เพิ่นว่า
บ่แล้วคอยเว่าเขาลูกนั่น
โอ้พ่อเป็นคนบอกเขาบอกลูกไผ่
เออ เขาให้ละแมนโลดว่า <laughs> เขาก็ให้
ไปเที่ยวแรกก็ได้เลยแม่นบ่พ่อ
แมนได้โลดละ ถือแล้วเขาก็ถือหมูมาขา
อ๋อ โอ้
บะหมูบะหยังก็มาให้เขากินก็ขอต่ออีกก็ถือไปอีกหั่นนะ
โอ้ แต่ว่าผมได้ยินว่าน้าหนิงหนีแล้วลอยไปผู้เดียวก็ตั้งแต่แล้วก็ไปอีหลีบ่พ่อ
จักแล้วตอนนั้นบ่จักตอนนั้นบ่ได้
แต่แม่แล้วว่าตั้งแต่เราก็ลอยไปผู้เดียวได้มา3ตัวซื้อได้จึง8-9 หมื่นว่าซั่น
เออแม่นแล้วเว้ย ก็ได้แล้วเว้ย มันมีทุนคักๆนี่ผู้เข้าใจนี่โอ้ย
รวยแล้วแม่นพอแม่นบ่พ่อ
โอ้ย รวย
อ๋อ
รวยลีแล้วเว้ย
ครับโอ้สาธุสาธุ
มัน
เนาะครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงกะหวังว่างวดนี้คงจะเป็นอีกงวดหนึ่งที่น้าหนิงพามาขอเราได้3ตัวตรงๆเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา ไปเจอกันอยู่ที่ศาลพอดีครับท่านผู้ชมไปเจอกันอยู่ทั้งศาลพอดีเนาะ เดี๋ยวน้าหนิงก็เดินนำหน้าไปพูดครับผม
มันเป็นตำนานมาแม่นางขาวเพิ่นมาอยู่นี่อยู่หน้านางขาวก็เริ่มมาเป็นตำนานเจ้าแม่นางขาวอยู่หน้านางขาว
ครับ แต่ว่าพุ่มอยู่นี่เอิ้นเพิ่นเอิ้นน้าหนิงเอิ้นหยัง
ไอ้ ภูมิไอ้ต้นประดูแห่งหน้านางขาว
พุ่มพ่อประดู หน้านางขาว
ผู้เพิ่นให้โชคให้ใช้เรื่องโชคลาภกับการจุดธูปนี่แหละค่ะ
ตามจริงน้าหนิงจำได้บ่ว่าจักครั้งละที่น้าหนิงเคยมาขอ
แต่ ที่มาขอมานี่ถูกตลอดเด้อค่ะถูก
ถือแทบทุกงวดเลย
ค่ะ งวดที่ว่าใจ สองสามงวดหลังอัน159นั่นก็โตโตเขาได้เป็นแสนเลยเด้อค่ะ
เขาเต็มทั้งสามตัว
เต็มเลย
อืม
นี่ว่าสิมาขอโศกวันที่1 เมษายนนี่ ให้พี่น้องได้
อืม
เอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะมันสิออกมาตัวใด
แต่ว่าด้านล่างก็ได้ เออตรงๆอย่างสั่นละ
สวยๆงามๆเด้อค่ะวันที่1เอาละจุดถือจุดอีดอกไม่อีดอกค่ะ
แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปสอบถามรายละเอียด
อืม
ฮะเด็กกำลังเริ่มเด้อค่ะเด้อกับถ้าเฮาจับเล่นกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
88หรือว่า98กับ7997เท่านั้น
อื
ง่ายๆค่ะ
ม
แต่ว่าเลข88นี่โอ้ยงวดวันที่1นี่สิมาแรงอยู่บ่จักแหละเลขอันเขาบ่จัก
88 98 97บ่ครับผม
บ่อนทางกลางหั่น
มั่นใจเด้อค่ะเด้อฟันโลดเด้อค่ะ 78 79นี่เอา
เลยเก่า
เอานันหนิงมั่นใจตัวไหนเอาฟันธงให้จักครูเนี่ย
โลด นี่ล่ะค่ะนี่
นันหนิงมั่นใจตัวไหนครับผม
แปดบ่เฮาเก่าหันทางกลางหั่น
เก้าครับผม
ถ้าเล่นให้เล่น7887เด้อค่ะ
7887
ถ้าเอาหมุนใส่ก็978โลดค่ะเอาโลดงวดนี่เข่งเข่ง
978
อุ้ยซานบางใหญ่คือเนาะ ติ้งก็
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณยายค่
กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
นี่
ะ
ก็ได้ยินแต่ว่าคุณยายเพิ่นน้าหนิงมาขอยามใดคุณยายก็ติดตามมากับน้าหนิงทุกครั้งแม่นบอกคุณยาย
มาสองคนก็มา
มาสองคนก็มา มาสองคนนี่มาตอนกลางเว้นหรือมาตอนค่ำๆคุณยาย
แม่ก็มาเนี่ยกลางเว้นนี่ตัว
มายามกลางเว้นนี่แม่นบอกครับผม
มาแล้วก็ ทาก็แป้ง
กลับมายามค่ำบ่คะคุณยาย
โอ้ โอ้อันน้าหนิงนี่มาจุดธูปคุณยายจะมาทาแป้งเอาแม่นบ่ คุณยายได้จักเทื่อที่ว่าทาแป้งเอาน้ำเพิ่น
ไว้มันก็สองสามเถื่อพุ่นเลยเนาะ
โตโต
ได้ตรงๆได้บอกคุณยาย ส่วนมากคุณยายจะได้สองตัวหรือ
คือนั้นมันก็ขึ้น
ว่างเมื่อก็ได้บ่ต้องนบตลอดยาย
สามตัว
ได้สองหั่นแหละเว้ย
ได้สองตัวอ๋อคุณยายได้สองตัว
มันก็ขึ้น47
นั่นดิ
มันก็ขึ้น86ครั้งหนึ่งก็โตโต
โอ้47ก็ตรงๆ
ท่าเขาแปลงเลย มันก็ขึ้นมาในกงดู
อีหยังก็ผมได้ยินว่าคือจังมีพระมาแต่ไสก็มาขอเอาอยู่นี่น้ำเพิ่น
พาแต่ทางไกล
ทางเหนือพุ่น
เพิ่นมาเพิ่นก็ติ๊กเพิ่นก็ถือ
ครูบาลอยฮะ
แต่
คนบ้านทงยาง
บ่แม่นบ้านนี่บ้านสาคนละหมู่บ้านเนาะคุณยายเนาะ
เอาสิเป็นหยังเพิ่นมาขออันนี้เนาะ
เพิ่นมาขอได้จักงวดก่อนคุณยาย
มางวดหนึ่งบ่นี่แม่นละครั้งว่าหันฮะ
ถือติดตับเลย
ถือปั๊บเลยแม่นบ่ครับผม เอาคุณยายนี่ชื่อคุณยายหยังก่อนนี่ครับผม
ซื้อแม่นกไข่ก็ได้
คุณแม่หนูคายเนาะ
<laughs> มันว่าจริงๆนะ
ก็เป็นคนหนึ่
อันถือจริง
งที่ติดตามมากับนันหนิงอยู่บ่เศร้าครับผมว่าแต่เพิ่นมา
ถือตลอด เพิ่นมาติดตามมันถือนำตลอด
ก็ถือตลอด ครับผมเนาะ งวดนี้มั่นใจบ่คุณยาย
มันอยู่
คุณยายมั่นใจตัวใดเอาสิสามส่วนตัวได้นี่บ่ถามเกี่ยวกับน้าหนิง
แห่ก็ว่า78หันตัว
เอาคุณยายก็มัก78คือกัน
ก็คือหันตัว
ทั้งที่เลขมันเรียงมา789เนาะแต่ว่าคุณยายก็มัก78คือกันกับน้าหนิงเลยว่าถ้าเลข3ตัวให้ซื้อ978ตามจริงมันจะเป็น987ได้ไหมเอ็มไม่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าน้าหนิงบอกว่าให้ซื้อ978
ไม่ที่จริงเป็น789เลขเลี่ยง
เพิ่นจะเอาเลี่ยงเพิ่นเอาเลี่ยงไต่ขึ้นไปเทิงเด้
ในถูกแต่ว่าน้าหนิงบอกว่าคัน3ตัวให้เป็น7เอ้ย978
978 เออ